และการที่พวกท่านประสบอุทกภัยแต่ก็ยังมีใจที่เข้มแข็งช่วยกัน พึ่งตนเองได้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นจิตใจที่ หาได้ยากในสังคมในสมัยใหม่ สังคมปัจจุบันซึ่งเป็นสังคมที่ ต่างคนต่างอยู่นะครับ ความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สังคมไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับว่าทั้งโลกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการเป็นความต้องการแล้วก็จะทำให้โลกนี้เนี่ยอยู่ได้นะครับ
นะเราก็ลุกขึ้นทำเอง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มีความภาคภูมิใจ นะเป็นศักดิ์ศรีของเรา นะคะ ในฐานะที่เราดูแลบ้านของเราดูแลชุมชนของเราเองได้ นะคะ และประสบการณ์เหล่านี้แหละ ท่านจะใช้เป็นประโยชน์มาก กระซิบปีต่อไปไม่แน่ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าแช่งหรือว่าอยากให้มันเกิดนะ แต่ว่ามันก็มีแนวโน้ม เพราะนั้นจากประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย มันน่าจะต้องเป็นเรื่องที่เรากลับมาเรียนรู้ว่า เอ๊ะ เราจะใช้ป้องกันยังไงนะ ใช่ไหมคะ ถ้าหากมันเกิดเหตุ มันเกิดเหตุขึ้น เราจะมีวิธีป้องกันยังไง นะ หรือเราจะมีวิธีว่าพอเกิด อยู่ในขณะที่สถานการณ์น้ำท่วม เราจะอยู่กันยังไง ใช่ไหมวิธีอยู่ให้ได้นะคะ หรือแม้แต่วิธีว่าหลังน้ำแห้งแล้ว ปัญหาต่างๆที่ทิ้งอยู่นั้น เราจะจัดการยังไง อันนี้ก็จะเป็นสามขั้นตอนที่ เราน่าจะได้ความรู้จากพวกเราเหล่านี้มากที่สุดนะคะ ซึ่งก็คิดว่าเอ่อเป็นเรื่องที่ดีถ้าหากว่าเราได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน วันนี้เราจึงมีโอกาสมีเวลาได้คุยกันนะคะ ถ้าเราต่างคนต่างทำบางทีไม่สำเร็จ เพราะอย่างเช่นวิธีป้องกัน คือชุมชนเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว นะ มันจะมีการต่อเนื่องเชื่อมโยง คลองก็เหมือนกัน มันก็จะเชื่อมกันไปหมด เพราะนั้นความเป็นระบบมันต้องมีเกิดขึ้น หรือแม้แต่การช่วยเหลือเนี่ย ความเป็นระบบก็ต้อง เข้ามา เอ่อจัดการ ไม่งั้นแล้วเราก็ดูแลกันไม่ทั่วถึง เราก็เข้าไม่ถึงผู้ที่เดือดร้อนจริงนะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องช่วยกัน นะคะ ต่างคนต่างทำเนี่ยบางทีก็ทำได้น้อย ทำได้บ้างแต่ว่าได้น้อยนะคะ ไม่ทั่วถึง แล้วก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้หนักเป็นเบา นะคะ มันจะเป็นการคล้ายๆทรงๆไปเรื่อยๆนะ เพราะนั้นก็อยากเห็นการร่วมคิดร่วมทำของพวกเราทุกคนนะคะ ในในวันนี้